ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา นางเสาวนีย์ คำอุด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นางเสาวนีย์ คำอุด เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภูมิลำเนาบ้านหลวง เลขที่ สาม ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทราย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย คณะกรรมการกลั่นกรองระดับเขตพื้นที่การศึกษาในโรงเรียนที่ตั้งในเขตพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่ภูเขาสูง ในถิ่นทุรกันดาร คณะทำงานประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดทำแผนของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเครือข่ายท่าข้าม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม อุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์งาน โดยยึดหลัก ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ วางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัดและอดออมอย่างเสมอ ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนและร่วมกิจกรรมวิชาชีพทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีการศึกษาดูงาน การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆจากหนังสือ อินเทอร์เน็ต และสื่อเทคโนโลยีอื่นๆ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง ไม่หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียม ผลจากการปฏิบัติตนในด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ด้านบริหารการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก และสมาคมครูแม่แจ่ม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น จากสมาคมครูอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สาม ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับดีเยี่ยม โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับดีเยี่ยม โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ด้านภาษาไทยและคณิตสูงกว่าระดับประเทศ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับดีเยี่ยม โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้วางแผนการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยทราย จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา สอง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ จัดสรรทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงาน และจัดให้มีระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา สาม การบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย วัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม ส่งเสริมพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา เพื่อเตรียมประเมินภายนอก เผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไป สี่ การบริหารงานงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ชี้แจงและมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบระเบียบ มีการควบคุมและตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน ห้า การบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ เกณฑ์และวิธีการตามที่กคศกำหนด พัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หก การบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีการบริหารกิจการนักเรียน กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน จัดโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานสัมพันธ์ชุมชน เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา คิดริเริ่มนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยมีการสร้างเครือข่ายเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ส่งผลให้การศึกษาเกิดการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และมีทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุมอบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ผลจากการปฏิบัติงานด้านความรู้ความสามารถ ได้รับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่เกียรติยศ รางวัลชนะเลิศการจัดห้องสมุดมีชีวิตที่ดี เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน Best Practice ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนที่มีผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการเรียน รูปแบบ On Hand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการทุ่มเทมุ่งมั่นและตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากผลการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมจะนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียนผู้ซึ่งจะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ